โอ้โหภูเขานี้เป็นงูแล้วครับ สมมุติเอา ภูเขาโน้นก็คือกบครับ งูกับกบอยู่สองภูเขาใกล้ๆกันครับ หันหน้าเข้าหากันครับ ไม่รู้จะเกิดศึก แย่งชีวิตกันตอนไหนนะครับ งูงูกบครับนี่งู ซ้ายกบนี่งูงูกบ งูกับกบครับ โอ้โห งูหัวเล็กนิดเดียว กบหัวเบลอ ใครจะกินใครกันแน่เลยเนี่ย แต่เขาอยู่กันอย่างสงบ ยังไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ เอาละมนุษย์ก็เคลื่อนไหวต่อไป สองตัวเขาก็อยู่กันไปนะครับ เราก็มาดูห่านโอ้โห มาครั้งที่แล้ว ห่านพ่อแม่ลูก ยังตัวเล็กๆอยู่เลยตอนนี้ใหญ่โตแล้ว พ่อแม่ลูกโตแล้ว เห็นหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยซูมหน่อยซูมหน่อยซูมหน่อย ซูมหน่อยซูมหน่อย
เคยเห็นพระวางไข่ป่ะ
เฮ้ยพระวางไข่แล้ว
เออปลาวางไข่เป็นอย่างเดียวเหรอพระก็วางไข่เป็นด้วย
โอ้ไกลหน่อยไกลหน่อยโน่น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  ห่านพ่อแม่ลูกไปโน่นแล้ว โน่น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 เยอะหลายตัวหลายตัว